โยมไหมไอ้คิดแต่เราตัว
อ่ะว่าไงครับพี่ครับ วันนี้จะพาไปขึ้นเขา มีความรู้สึกยังไงครับ วันนี้จะมาทำบุญ
เขาอะไรครับ
เขาตะแบกชลบุรีครับ
อ๋อ ผมเพิ่งมาผมไม่รู้
วันนี้มั่นใจแค่ไหนครับ ที่จะมีแรงในการขึ้นเขาบันได 400 ขั้นนะครับ
สู้ๆครับผมสู้
คงไม่เป็นลมกลางทางนะครับ
ๆไม่ครับ ผมพอมีแรงอยู่
ครับผมแล้วพี่เป็นไงบ้างครับ เคยขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วพี่เป็นไง
ครับสบายสบายครับ
สบายสบายใช่ไหมครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา สู้ยกมือไปด้วยกันอ่ะสู้ๆพี่พร้อมกัน โอเค เราจะขึ้นเขาด้วยกันครับ นี่คือจุดสตาร์ทจุดแรกเลยทีเดียวนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะฮะเข้าสู่ ทางขึ้นเขานะฮะเป็นจุดสตาร์ทเริ่มแรกนะครับ ในการขึ้นเขาไปที่ วิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ ไปอีกเขาหนึ่งไปอีกเขาหนึ่งนะครับ ขอฝากคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวข้างบนเขากันครับ เย้สู้ๆครับ ครับนี่คือคนไปเที่ยวกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ เราผ่านสะพานนะครับด้วยการหลายๆคนครับมาจุดมาผูกริบบิ้นกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลหลายๆคนก็เขียนชื่อกันเลยทีเดียวนะครับ สวยงามครับเป็นอีกหนึ่งสะพานที่ สวยงามมากนะครับ แล้วก็กำลังก่อสร้างใหม่เป็นสะพานแก้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานครับก็จะได้เปิดใช้บริการกันนะครับ นี่คือวิวสวยงามมากเลยทีเดียวครับที่วัด ป่าเขาตะแบกชลบุรีครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หลาย ๆ คนนั้นไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวนะครับ สะพานก็ประมาณ100 เมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นเขาไปอีกประมาณเกือบ 400 ขั้นเลยทีเดียวนะครับ หลาย ๆ คนก็เตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับ ใครมีพอมีแรงก็ขึ้นไปครับ ใครไม่พอมีแรงก็ต้องขึ้นไปครับ ถ้าอยากขึ้นเที่ยวนะครับ สู้พี่สู้ป่ะครับ พี่นักท่องเที่ยวจากที่ไหนครับ
จากสุรินทร์ครับ
จากสุรินทร์สุรินทร์เหลาครับอยู่อำเภออะไรครับ
ศรีขอรภูมิ
ศรีขอรภูมิครับโอเค วันนี้เรามาเที่ยวชลบุรีกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
สู้ป่ะพี่
สู้
ครับผมสู้ครับ สู้ตายครับ
ตายก็ยังเถอะ
คงไม่ตายครับ
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า
เนี่ยครับเป็นสะพานที่ผูกด้วยริบบิ้นครับนี่หลายคนก็เขียนชื่ออธิษฐานกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ สะพานก็ประมาณ100 เมตรนะครับ แล้วก็สะพานแก้วกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จอีกไม่นานครับ เราจะได้ยนต์โฉมกันนะครับ หลายๆคนก็เตรียมดอกไม้นะครับเตรียมดอกไม้เตรียมน้ำนะครับเพื่อจะไป ส่วนดอกไม้เพื่อไปถวายครับ ที่วิหารหลวงพ่อโสธรเพื่อกราบหลวงพ่อโสธรนะครับส่วนน้ำก็ไปเพื่อให้ตัวเองได้กินกันนะครับกลางทางนั้นค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะฮะหลายๆคนไม่ได้เตรียมน้ำมาหอบกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับวันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมีฝนตกลงมาปล่อยๆด้วยนะครับ
ตู้
โอ้อย่าเพิ่งตก
ไม่เป็นไง ตรวจเพียง
อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ
ส่วนทางขึ้นมีอยู่สองทางด้วยกันครับฝั่ง ขวามือนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นบันไดชันนะครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็นบันไดที่จะ ความชันจะน้อยลงหน่อยนะครับ
เขาติดกันอยู่
นี่คือสะพานแก้วกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
เป็นเขาติดกันอยู่
มีเขาสองลูกติดกันครับเราขึ้นสะพานไปอีกลูกหนึ่งนะฮะข้ามไปอีกลูกหนึ่งนะครับ วิวค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับที่ศรีราชาชลบุรีครับใครไม่มาสัมผัสเองไม่รู้แน่นอนเลยนะครับได้แต่ชมคลิปนะฮะเดี๋ยวผมก็ฝากด้วยกันแล้วกันครับที่ศรีราชาชลบุรีครับอยู่ที่เส้นทาง331นะครับศรีราชาชลบุรีนะครับ ขี่มาจากอำเภอบ่อวินมาแป๊บเดียวเองนะครับห่างจากตำบลบ่อวินมาประมาณ10กว่าโลเองครับประมาณ 15-16 โลนะครับ เราก็มาเจอที่ วัดเขาตะแบกนะครับ
ไม่ได้ขอ ใช่เป็นไง
เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปด้วยกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ครับนี่คือทางขึ้นเขานะครับมีสองฝั่งด้วยกันฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายนะครับ พี่จะเลือกเดินฝั่งไหนครับ ฝั่งขวาก็จะชันหน่อยนะครับจะมีบันไดประมาณเกือบ400ขั้นนะครับ
ไปทางนี้ดีกว่า
ส่วนฝั่งขวาเดี๋ยวเราค่อยลงกันดีกว่านะฮะ
ไหวแล้ว
ทางขึ้นค่อนข้างที่จะชันมากเลยนะครับ มีสองเส้นทางให้เลือกกันนะครับ จะไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับเอาเป็นว่าพี่เลือกเดินฝั่งขวาครับ ไหวไหมพี่
ไหว
ไหวนะสู้นะ
สู้ตาย
โอเคครับพี่สู้ตายครับโอเคผมก็ต้องสู้ตายเช่นกันครับ นี่คือบันไดเกือบ400ขั้นครับอ้าวพี่ยังไม่ทันไรเลยพี่
คนทะเบียนนี่
นี่คือทางขึ้นไปวิหารหลวงพ่อโสธรนะฮะที่บนเขานะครับเอ้าขอฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยก็แล้วกันครับใครอยากมาเที่ยวนะครับ ทำบุญเชิงผจญภัยนะครับผจญภัยยังไง ผจญภัยในการขึ้นเขานะครับโอ้โหเอาสู้ตายครับ นี่เราขึ้นมาแค่ ประมาณ 5-6 ขั้นแรกเองนะครับเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มหอบแล้วนะครับเริ่มหอบแล้ว อัพ อึบโอ้โห เหนื่อยน่าดูครับใครไม่สัมผัสเองไม่รู้จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องสัมผัสด้วยตนเองเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ นี่คือเป็นจุดพักจุดแรกเลยทีเดียว สู้ๆนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันพร้อมเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราให้ชม จากที่เราขึ้นมาแล้วจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆหันมานะครับ นี่ครับ เป็นทางขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับนี่เป็นสะพานนะฮะที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ เป็นสะพานเชื่อมอีกเขาหนึ่งนะครับ สีแค่เริ่มต้นในพี่เหนือไปยัง
นี่ยังไม่ถึง400เลยนะ
พี่ครับขึ้นไปข้างบนหรือยังครับ
ขึ้นแล้ว
ครับผมขอสอบถาม
สวยไหมครับ
สวย
เหนื่อยไหมครับพี่
หนึ่งครับ
เย็น
เย็นหมายถึงขึ้นไปใช้แรงอากาศเย็นสบายใช่ไหมครับ
อากาศเย็นสบาย
ครับผม
แน่ๆเลยไปหน่อยก็ถึงแล้ว
อ๋อไม่ไกลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หน่อยโค้งนี้แล้วก็โค้งนี้แล้วก็โค้งนี้ก็โค้งนี้โค้งนี้
อ๋อ มีอีกหลายโค้งใช่ไหม
แค่นี้ผมก็เหนื่อย
ครับผม
โอ้โห
แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ครับขอฝากด้วยครับท่านผู้ชมท่านใดครับอยากมาเที่ยวนะฮะ เที่ยวป่าทำบุญเชิงผจญภัยครับที่นี่ครับผมขอฝากไว้ครับ วัดเขาตะแบกศรีราชาชลบุรีโอ้โหทางขึ้นครับผจญภัยมากๆเลยทีเดียวนะครับมี ต้นไม้ที่สวยงามนะฮะ โอ้โหนี่คือศิลปะนะฮะศิลปะมากๆเลยวันนี้มา พร้อมกับฟ้าฝนนะครับ ก็ประมาณเกือบ400ขั้นนะครับ อ๋อ อันนี้พี่คนพื้นที่ป่ะครับ มาเที่ยวเหมือนกัน
แต่ข้างบนลงมาหนูพี่คิดดู
ไม่ สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
อ๋อ พี่ รู้ข้อมูลว่าตอนนี้ประมาณกี่ร้อยขั้นครับ
กี่ร้อยคุณ
น่าจะ300 กว่าครับ
น่าจะเกือบ400เนาะผมได้ยินว่าประมาณ300กว่าเกือบ400โอ้โหอันนี้แค่ประมาณไม่ถึง50ครับเหนื่อยแล้วล่ะ
50แอนพวกหนูกวาดลงมาจนถึงเนี่ย
อ๋อครับ
เหลืออยู่ไม่ถึง50นะยิ่งเหนื่อย
เรามานั่งที่เขากวาดทำไมเนี่ย
ดีมากครับ
เหนื่อยกว่าเลย
ขึ้นต่อดีกว่า
ครับสวยงามครับสวยงามมากๆเลยครับเป็นอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ฝั่งโน้นสวย
สวยงามครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมลงไปอีกด้านหนึ่งนะครับตอนนี้เราขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะครับอย่าลืมครับขอฝากด้วยก็แล้วกันครับโอ้ย เหนื่อยครับเหนื่อยครับท่านผู้ชมครับ
เหนื่อยยัง สู้ไหม
แต่เหนื่อยแต่สู้ครับวันนี้เรา
หลายโค้งเหลือเกินพี่น้อง
มาทำบุญนะฮะ
โค้งเยอะมาก
เชิงผจญภัยนะครับที่วัดเขาตะแบกศรีราชาชลบุรีใครไม่มาไม่รู้จริงๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ป้ามาจากที่ไหนครับมาท่องเที่ยวครับ
มาจาก อยู่ชลบุรีค่ะ
อยู่ชลบุรีป้าเป็นคนในพื้นที่เลยใช่ไหมครับ
อยู่ หน้าอมตะ
หน้าอมตะชลบุรีโอ้วันนี้มาท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับคุณป้าครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นหรือลงครับ
จะขึ้นแต่ไม่ถึงเพราะว่าเป็นกระดูกทับเส้นก็เลย
อ๋อเป็นกระดูกทับเส้นแปลว่ารอลูกหลานอยู่ข้างล่างเนาะ
ค่ะ
โอเคครับป้าสู้ครับ
ค่ะมาจากไหนคะเนี่ย
ครับผม มาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ มาถ่ายทำวิดีโอครับลงคลิปลง YouTube ครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
ครับผมขอยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์
ครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับจากเพจสุรินทร์นะครับสุรินทร์เหลาครับ ครับผมจากที่ไหนครับมาจากที่ไหนครับ
มาจากอุบลจ้า
อุบลซิตี้ครับบ้านพี่เมืองน้องสุรินทร์เรานะครับเหนื่อยไหมครับ
เอ้ยมันเป็นตายอ่ายเอ้ย
บอแมนตายครับแปลว่ายังไงครับ
ที่ตายก่อน
สีตายก่อนนะครับแปลว่า ไม่ตาย
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลายครับโอ้นี่คือคำศัพท์อีสานครับผมก็อีสานเช่นกันแต่ผมอีสานใต้นะครับ โอ้พี่น้องครับผมมาเจออีสานตัวจริงครับ <laughs> นี่คืออีกหนึ่งคำศัพท์นะครับเมื่อยสิตายนั่นก็คือเหนื่อยนะครับแต่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์เหล่าผมว่าโอ้โซนะไม่เอาเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ย เหนื่อยไหมครับลูก เหนื่อยไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกครับโอ้ยเด็กเล็กเด็กแดงครับน่ารักมากๆเลยทีเดียวโอ้ยเด็กๆก็ขึ้นมาได้เราต้องสู้ครับพี่น้องเยี่ยม ขึ้นต่อไปครับ ครับนี่คือ ผมได้ยินคร่าวๆมาบอกว่า กว่าที่จะมาเป็นบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้น ให้กับนักท่องเที่ยวได้ขึ้นมาสักการะ หลวงพ่อโสธรกันที่ข้างบนนะครับ ผมได้ยินมาว่า เกณฑ์ทั้งชาวบ้านทั้งพระ เกจิอาจารย์ ทั้งชั้นผู้น้อยผู้ใหญ่ครับเพื่อหอบปูนหอบทรายขึ้นมาข้างบนนะฮะเพื่อมาสร้างเป็น บันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้น ให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อได้ขึ้นมาทำบุญสักการะที่ วิหารแห่งนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปสักการะพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับผมสู้ๆครับ คือหน้า เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอน พี่มาจากที่ไหนครับ
มาอยู่นี่นะครับชลบุรี
ชลบุรีเป็นคนพื้นที่ป่ะครับ
ไม่ได้เป็นคนพื้นที่เพิ่งมาอยู่
เพิ่งมาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับเป็นไงครับมาเที่ยวครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองครับ
มาหลายครั้งครับ
มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าชอบใช่ไหมครับพี่
ครับ ชอบครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ เรามาสัมภาษณ์กันนะครับส่วนผมก็มาเป็นครั้งที่สองครับติดใจครับ
ค่อยๆข้ามมาแล้วกัน
ครับนี่คือทางเข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือ เป็นจุดสุดยอดเขานะครับที่เรา จะพาท่านผู้ชมได้มาชมกันครับเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับถ้ามาวัดเขาตะแบกมาไม่ได้มาที่นี่แปลว่ามาไม่ถึงนะครับผมมาเป็นครั้งที่สองครั้งแรกไม่ถึงครับ ครั้งนี้ตั้งใจมากๆเลยนะฮะ ที่จะมาสักการะนะครับ พี่เข้าคิวกันเลย เดี๋ยวนั่งรอก่อนก็ได้ เนี่ยหลายๆคนก็มา สักการะนะครับ สวยงามมากๆนะครับ
รอบด้านด้วย ทีนี้
อืม
ทางนู้นด้วย
นี่ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโตนะครับ เป็นด้านกลางเขานะครับ มีต้นตะบองเพชรด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือทางลงนะครับ ไปชมสะพานแก้วกันนะครับ ทางชันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม มีห้องน้ำไว้บริการด้วยครับก่อน ทางเข้าสะพานแก้วครับก็จะมีห้องน้ำไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับที่ปวดหนักและก็ปวดเบานะครับ ปวดหนักปวดเบาเราก็มาเข้าห้องน้ำก่อนที่เราจะไปชมสะพานแก้วกันครับในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปชมกันไปเที่ยวกันที่ สะพานแก้วและก็มีวิวสวยๆเนี่ยครับมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมวิวสวยมากครับ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ นี่ในอนาคตข้างหน้าจะเปิดจุดชมวิวครับตอนนี้เตรียมเก้าอี้กันแล้วนะครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับของวัดเขาตะแบก
เห็นพัทยาโน่นน่ะ
ไม่มา ไม่รู้จริงๆครับ
พัทยาอยู่นู่นเลย นู่นพัทยาอยู่
โอ้โหจุดชมวิวสวยงามมากครับ
เห็นถึงพัทยานู่น พัทยาอยู่นู่นเลยเนี่ย
เห็นพัทยาเลยครับ
นี่ไงครับสะพานแก้วครับ
ออกไปหน่อยก็มองเห็นพัทยาเลยนะครับ
ฝั่งนู้นน่าจะฝั่งพัทยาครับนู่นไกลๆนู่นครับ นี่ครับพัทยาครับที่นิ้วชี้ผมครับเนี่ยครับ ไกลๆเลยครับเดี๋ยวผมซูมภาพเข้ามาใกล้ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับนี่ไงครับ พัทยาครับนี่คือจุดพัทยานะครับ ก็ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่นะครับ
นี่คือจุดชมวิว
จุดชมวิวด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปที่สะพานแก้วกันครับตอนนี้กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ
ไปมาเนาะ
ครับนี่คือ
ขึ้นไปถ่ายไปนู่นไป
เป็น อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นอีกจุดไฮไลท์ที่ยังไม่เสร็จครับเป็นสะพานแก้วครับ หลายๆคนก็อยากมาเที่ยวมาชมกันครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับอันตรายห้ามผ่านเด็ดขาดนะครับ เป็นทาง เป็นสะพานครับกำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะฮะแล้วก็ ประชาชนที่อยากมาเที่ยวมาชมก็ยังไม่ได้ใช้บริการนะครับ
ตรงนี้จะชัดมาก ตรงนี้จะชัดมากเลย
วิวสวยงามๆมากๆเลยครับคุณผู้ชม โน่นเราก็ไปเขาอีกด้านหนึ่งอีกแล้วนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ที่เรา เห็นตั้งแต่ข้างล่างนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ในเด็กจะว่าชิ้น
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างครับ อีกไม่นานครับ ไม่น่าจะเกินปีนะครับ ปีใหม่น่าจะเปิดใช้บริการให้กับนักท่องเที่ยวได้เที่ยวกันนะครับ